ฮัลโหล
ฮัลโหลแหม่มกะปิ แหม่มกะปิ
วันนี้แหม่มกะปินะคะกับ
โอ้โหแล้วปากแดงผมพองปากแดง
คือ คุณรู้ไหมว่าดิฉันลำบากมากพอผมสีนี้ปล่อยหน้าโล้นไม่ได้ปากก็จืดไม่ได้
เหรอ โอ้จ้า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 
แม้ว่าวันนี้จะมาอัปเดตทุ่งนาครบสองสัปดาห์ก็ต้องสวย
เนี่ยละ เออ อ่ะสองสัปดาห์แล้วพาไปมาดูหน่อยนะ
อืม
ว่าเป็นยังไงนะครับจะได้กินไหมข้าวทุ่งนี้ของเราเว้ยพูดเป็นทุ่งว่าสั้น
ค่ะ
ลาถิ่นดินแดนอีสานต้องจากเฮือนซานไปหาทำงานอยู่กรุง จากไปด้วยความจำเป็น เหมือนมีเวรบาปกรรมจำจูงต้องจากนาจากอาณาลุงจากแม่และน้องทั้งน้อง
เป็นยังไง
อ้าวขึ้นมาเยอะเลยอันไหนข้าวอันไหนหญ้าคะแยกไม่ออก
น้ำ
เออพ่อ ยังไงนี่ระหว่างข้าวกับหญ้ามันจะสู้ไหวไหมเนี่ย
แล้วมันต้นผือมันไม่ยากหรอก
ต้นผือต้นผือคืออะไรฮะ
เนี่ยต้นกกเนี่ย
ผือก็คือกกนะฮะท่านผู้ชมครับเอาเปียกอีก
เออจะลงมาทำไม
อ้าวนี่ถอนต้นกกขึ้นไงนี่ไง อันเนี้ย
เอากกมันไม่ตายเหรอ
มันกกมันไม่ตายง่ายอะคุณรัชนี
โอ้ตีขนาดนั้นนะรถไถแบบบดขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เออกก อันนี้มันห่างไหมพ่อหรือว่ากำลังดี
กำลังดีเลย
เหรอสองสัปดาห์ผ่านไปเป็นยังไงมั่งดูแล้วคุณภาพข้าวพ่อ
ก็ดีนะ
ถ้าเป็นนาทั่วๆไปที่มัน ไอตัวหญ้าวัชพืชไม่ใช่กกเนี่ยนะเขาปล่อยน้ำเข้าเนี่ยเพื่อไปทำให้หญ้าตาย
อืม อืม
นะ ให้หญ้าให้น้ำท่วมหญ้าจะตายใช่ไหม
แต่ปรากฏว่า
แต่ไอ้กกมันยิ่งชอบสิ
<laughs>
โอ้ยไม่ชอบหรอก
ฮะ กกมันชอบน้ำไม่ใช่เหรอ เราก็ต้องอาจจะต้องขยันถอนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้
ถอนเอารากมาด้วย
ฮะ
นี่ยังไม่ทันเข้าเลย
เอาขึ้นมาทั้งรากเลย นี่โอ้โหกกกกโตดีมากเลยนะคะที่นี่
อืม
เนี่ยไม่ได้ตีเลยเนี่ยเข้า
ค่ะ น่าจะปลูกกกขายนะคะ <laughs>
ไหนพ่อ
เนี่ย ยังไม่ทันเข้าเลย
อันนี้อันนี้ข้าวที่หว่านทิ้งไว้นะ
ข้าวเหลือ
ใช่
โอ้หวานหนานะอันนี้คุณเดินในนี้ไม่เหยียบข้าวเหรอ
เอาตรงนี้เราไม่ได้หว่านข้าวไว้
แต่ตรงนี้ทำไมเกิดน้อยจังเลยอะคะมุมเนี้ยไม่มีต้นข้าวเลยอะค่ะ
มีอยู่นี่ไง
มีนิดเดียวเอง
ห่างๆห่างๆอย่างนี้ละดีเพราะว่าโตขึ้นมันจะมันจะเป็นกอข้าวที่ใหญ่คุณรัชนี
อืม
กอข้าวเราจะใหญ่ ตอนนี้เราทำแบบนี้ได้เพราะว่าเรามีนานิดเดียวค่อยๆถอนมันไปอย่างนี้
คิดว่าเราจะได้กินข้าวไหม
น่าจะได้กินนะ
มันจะพอกินไหมได้ถึงหม้อไหม
โอ้ยมาดูถูกดูแค้นเถอะวะ
อ่านี่ดู
แม่
มีทุ่งอยู่แค่เนี้ย
เออ
กี่งานเนี่ยคิดว่า
นั่นไงเรามีข้างหน้าอีกไง
ข้างหน้ายิ่งน้อยกว่านี้อีก
เออข้างหน้าเออเดี๋ยวต้องไปดูแปลงข้างหน้าว่าเป็นยังไงข้างหน้าดีไหมพ่อ
ข้างหน้าไม่ไม่หนาขนาดนี้หรอก
เอาไม่หนาเหรอ
อ๋อข้างหน้าบางกว่านี้อีกนะ
มันแห้งมันแห้งมาก
อืม
ตรงนั้นมันไม่ขึ้น
ฮะ
เป็นเป็นเพราะเขาปลูกหรือว่าเป็นเพราะน้ำมันแห้ง
หน้ามันแห้งเกิน
โอ้เห็นไหมพี่กำภู
โอ๊ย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 
ทำไมไม่ใส่รองเท้าวะเฮีย
เออ
ก็ลงมานู่นสิ
พี่เดียวเอารองเท้ามาให้ลุงหน่อยลูก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองเท่าไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเดินในนี้ดีกว่า
ลุงนะลูก
เอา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 
อันนี้ลึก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 
เอาออกที่ต้น
โอ้โหเนี่ยเอารากมันด้วยสิ
เนี่ย
ใช่ถ้าเอารากมันออกได้ยิ่งดีนี่ไงตรงนี้ไม่ค่อยเห็นข้าวเท่าไหร่
เอาไม่เห็นมันก็เห็นเองแหละมันโตขึ้นมา
เหรอ
ดูยากมากนะคะว่าอันไหนข้าวอันไหนกก
ตอนนี้ยังแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เนาะ เดี๋ยวให้โตกว่านี้ค่อยไปถอน
ใช่มันต้องรอให้โตกว่านี้นิดนึงอันนี้ก็ทำเป็นขยันไปงั้นน่ะ
อือชาวนาชาวนาบูติกมากนะคะ ใส่กางเกงยีนลุยเลย ถอนไม่หมดหรอกพี่กำภูเพราะยังไงในข้างในแปลงนี่ในนู้นน่ะกกก็ขึ้น
แต่ ใช่เราก็ต้องค่อยๆทำไป
อืม
ถ้ามันโตไม่เป็นอันตรายกับข้าวเราก็ปล่อยมันบ้างก็ได้
นี่ไงอีกสองกอนี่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 
อ้าว
พ่อใหญ่
ไม่ อย่าตกน้ำเด้อพ่อใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่สิล่มป่ะ
เอ๊ะจังไดวะ
เซโลงังเมื่อกี้
โอ้ยแม่นน้อยวะนี่
เห็นไหมเฮ็ดหน้าดิกลมๆง่ายๆบ่ไหวได้นี่คนแปดสิบแล้ว
เออ สิแม่นแนวบ่
เออ แล้วเมื่อไหร่จะได้กินพี่กำภู
ก็ตอนนี้สอง
สามเดือนได้เกี่ยว
อีกสองเดือน
สอง สองสัปดาห์ แล้วกี่สัปดาห์ล่ะสามเดือนกี่สัปดาห์
สามเดือนก็สิบสองสัปดาห์
สิบสองสัปดาห์นี่สองสัปดาห์แล้ว
อีกสิบสัปดาห์
ถูกต้องคุณนับไปเลยคุณได้กินแน่นอน
โอ้โหได้เกี่ยวเลยเหรอ
จะให้คุณกินเป็นคนแรกเลย
เหรอ
อืม
เราต้องหุงโชว์นะ
ในฐานะที่คุณมาเป็นคน มาดูตั้งแรกๆเนี่ย
อ่า เอารากขึ้นมาด้วย โอ้โหกกนี่เจริญดีจริงๆเลย
เอ๊ะมันไม่เห็นต้นข้าวเลยนะเนี่ยตรงริมๆเนี่ย
นั่นน่ะสิ อันนี้เราซ่อมได้ไหมคะ เราหว่านซ่อมได้ไหม
ไม่ ไม่ต้องซ่อมแล้วปล่อยธรรมชาติแล้ว
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ตายเยอะนะพ่อนะ มันมันก็ห่างๆนิดหน่อยแต่เดี๋ยวกอข้าวขึ้นมาเนี่ยคุณรัชนีจะเห็นว่ามัน กอข้าวมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ
อืม
แล้วมันก็จะหงำกันถ้ามันแน่นกว่านี้
งำแปลว่าอะไรคะงำ
หงำแน่น
อ๋อ
มันจะบีบกันแน่นกันแย่งอาหารกันแล้วก็ต้นจะเล็ก
แย่งอาหารกัน อ่า
ส่วนตัว
สันติ
เออ ต้อง
อ่ะพี่เดียวเอาเอารองเท้ามาให้ ลุง
เนี่ยเดินไปอย่างนี้แหละไป
เอารองเท้าไปดักตรงโน้นลูก อ่าค่ะเดี๋ยวนี่คือทุ่งด้านหลังนะคะนี่เป็นทุ่งด้านหลัง
ทุ่งนา
บ้านซึ่งเป็นทุ่งที่ใหญ่ เรียกทุ่งนะคะเพราะว่าจะได้ดูเป็นทุ่งนาแต่จริงๆอ่ะ
ไอ้นี่นะ
จะเรียกกระแบะก็ได้นะคะ
เออกระแบะเถอะ อย่าเรียกว่าใหญ่เลย
<laughs> เออเดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงข้างหน้านะคะแปลงข้างหน้าเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่เขาหยอดเอาไว้ด้วย ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า ตามมาค่ะ
พับเสื้อลงใส่กระเป๋าด้วยความซึมเศร้าเพราะ ต้องจากเคหา เศร้ามองนั่งห้องให้แสนอะไรบัดสิไปจากนา เพราะเฮาจนคนแค้นเงินตราจึงต้องอำลาเพื่อไปหาเงินทองมองใจเศร้าตกหอดวางถึงข้าวศิลาบ้าน
พ่อเคยทำนาด้วยเหรอ
อืมพวกนี้
ตอนอยู่โคราชอะ ทำเหมือนกันอะ
มีแต่หมอลำไม่ใช่หรือตอนอยู่โคราชน่ะ
ได้ข่าวว่าไปวิ่งหมอลำ
มีแต่ลำบ่ได้ทำดอก ไปทำตอนไหน
โอ้ย
นะ
แต่ทำอยู่ในไหหน้าน่ะโทษนะ
เต้
ล้ำก็ล้ำอยู่ในไหหน้าน่ะ
ห่วย มันคือเป็นจังสันหมอลำมีอย่าง
เขา หนังสือเน็บกระเป๋าหลังเราก็ ล่ำตลอด พวกพ่อแม่กับพากันเกี่ยวเข่าโตเกี่ยวไปน้ำล่ำไปพร้อม
เขาทำคนเดียวก็มีอยู่สองหานขายแล้วต้องปันเห็นแต่บินบินไปเลยเผยความเว้าเอาความจริงมาว่า เผยความเว้าเอาความจริงมาว่า
ดูมาหาหยอดสิ
เออ
นี่สองกอ
เอ้ย
นี่ข้าวหยอด
เอ้ยไอ้ที่เราหยอดไว้
โอ้โหเยอะเกินละ
เป็นเออก็พี่ลินอย่าใส่ปึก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 เจ็ดแปด
โอ้มันไม่ได้เป็นข้าวเนี่ยมันหยอดอย่างนี้มันไม่ได้
เออ เหรอ
มันจะเป็นยังไงพ่อ
มันจะเป็น
มันไม่ขึ้นเลยสิเดี๋ยวก็ตายไปหมดแล้ว
อ๋อหยอดหยอดแล้วไม่ขึ้นนะ
เอาเป็นจังสันดิ
อืม
มันมีรอยรอยย่ำรอยอะไรอยู่เนาะ
คือเว้าจังสัน คือเว้าจังสัน
นี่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 
เอาของฉันว่ามันบ่ดีเด้นี่มัน
อืม
งามมาได้เขานี่
อืม
นี่ตรงนี้เป็นหวาน ตรงหวานเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย
ไปนอนยิ่งดีใหญ่เลย
เอาทางนี้หน่อยทางนี้ทางนี้นี่
ทำไมน้ำน้อยจังเลยอะพ่อ
เอาไม่เอาเข้าอีกสักหน่อยพ่อ
เดี๋ยวจะเล่นเปิดน้ำเข้าอยู่ จะเล่นน่าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
อ๋อพี่ลินก็ไม่อยู่ด้วยใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
ก็เลยไม่มีใครเปิดน้ำเพราะพ่อไม่กล้ามาเปิดก้มเปิดอะสิ
อืม
ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวมาดูนะพ่อเดินไหวไหม
ยุ่งกำลังเกิดเนี่ย ฝนเมื่อไรจะตกสักทีโอ้ แย่เลยฝนไม่ตก
อ่านี่หัวทุ่งนะ
ก็สวยนะก็สวยละ ดีขึ้นละ
จะไม่ดีดีแน่
เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะผ่านเดือนหนึ่งไปน่าจะเห็นอะไรเป็น สวยงามมากขึ้นนะฮะ
ก็ทำนาหว่านอย่างที่พ่อบอกอะเป็นไงจบไหม
อืมก็จบง่ายดีง่ายดี
ง่ายไหม
ง่ายดี
ทุกคนเขาพิสูจน์มาหมดแล้วไม่ใช่ว่าเขามาทดลองนู่นนั่นนี่นะ
เหรอ อื มอืม
อ่าพ่อก็ทดลองมาหลายปีเนี่ยแฟนๆใน YouTube ก็บอกว่าอย่าเถียงอย่าเถียง
อืม
อย่าเถียงอีพออย่าเถียงอีพอ
อืมอืม
เนี่ยเถียงแล้วมันได้ยังบาดนี่
อืม
นี่
เอ้ย
เห็นมาเบิ่งพ่อใหญ่แหวงเล่ามีประสบการณ์เฮ็ดนามา
อืม เป็นไงคุณรัชนี
โอเค
ผลงาน
ก็พอได้อยู่
สองสัปดาห์เห็นต้นอ้อตอแอแตะอมอแอแมอุปุอีปิมุมุมิมิเออขึ้นมาละ
เนี่ย ประมาณสักสิบเซนแล้วนะ ดูแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดถึงสิบเซนละก็โอเคค่ะ
อ่า ครับ อ๋อได้กินแน่นอน
เดี๋ยว ให้มันออกรวงตั้งท้องเดี๋ยวค่อยนัดแนะ
อืม
เนาะว่าใครจะมาเกี่ยวข้าว
อื
มีใครอยากมาไหม
มอ่ะถ้าใครอยากมาลงชื่อไว้ใต้คลิปนี้ <laughs> ดีไหมฮะมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า
<laughs>
อยากจะถามว่าเกี่ยวข้าวกันเป็นหรือเปล่าเออ
เออเอาสิเกี่ยวมือนะไม่ใช่เกี่ยวรถนะ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวช้าช้านะฮะ
ช้าช้าเอ้ย ทำไมต้องช้าด้วยอ่ะ
อืมก็เกี่ยวเร็วก็หมดสิทุ่งนิดเดียวเอง
เร็วๆไม่ได้หรอ <laughs>
เออ
เอาละค่ะเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูสัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ